ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็เด้งตามตลาดโลกแล้วนะคะ
ก็ดีครับตลาดหุ้นไทย2วันนี้ทุกคนลืมหมดเลยนะครับลืมวันอังคารลืมวันศุกร์ลืมที่ลงไว้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาดีกว่าเดิมเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะแล้วจะดีต่อไหม
ต้องบอกว่า อะไรนะครับ
แล้วจะดีต่อไปหรือเปล่าคะ
มีโอกาสครับมีโอกาสไปได้ครับเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่าทุกคนเองก็
อืมค่ะ
ตั้งสติแล้วก็ถือสตังค์ได้แล้วนะครับว่า
อืม
หุ้นที่ลงมาของไทยเนี่ยเป็นหุ้นที่ลงมาต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานอย่างมากมายทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นตอนนี้มีหุ้นหลายๆหุ้นเลยครับที่สามารถจะหา return ได้ 30-40% นะครับเป็นจังหวะที่น่าจะเข้าซื้อมากกว่าที่น่าจะเข้าขายในช่วงที่ผ่านมาถ้าจำได้ผมเข้าสายกับคุณม่อนผมยังคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยทำไมมัน
ค่ะ
ลงมาแรงขนาดนี้
ค่ะ เมื่อวันอังคารคุณการให้เข้า 4K นะคะ
ครับครับ CK
วันนี้ 4K สุดยอดเลยนะคะขึ้นมาแรงมาก
ครับ ครับเราก็นี่ก็จะพูดถึงต่อนะครับทางฟินันเซียไซรัสเราก็ปรับเป้าหมายขึ้นเป็น36
ๆค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าราคาพื้นฐาน36เนี่ยลงกันไป20กว่าบาทนะฮะหมด
เมื่อวัน
20-60 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ
20-60 เรียกว่าลงไปเรียกว่าแรงโดยที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับปัจจัยพื้นฐานเรายังคงที่ต้องบอกว่าตอนดัชนี
ค่ะ
1,600 นะครับเราซื้อกันเนี่ย PE forward 15 เท่าครับคุณม่อนครับ
ค่ะ
ตอนลงมาเนี่ยเหลือ PE 13 เท่าใหญ่ไม่เข้าซื้อนะครับแต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยอาจเข้าใจตรงนี้แล้วว่าเอ๊ะลงมามันเกินปัจจัยพื้นฐานไป
อืม ค่ะ
นะครับข้อ2คือการที่ทองลงมาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการขายทองมารอซื้อหุ้นหรือเปล่านะครับเพราะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับคุณม่อนเองท่านผู้ฟังเองก็เหอะนะครับราคาทองตอนนี้มีแต่คนปรับเป้าหมายลง
ค่ะ
นะครับราคาทองมีแต่การปรับเป้าหมายลงฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หุ้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์เสี่ยงที่ผมว่าก็น่าจะดู
ค่ะ
หวานสุดหอมสุดตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการปรับลงมาอีกนะครับถ้ายังมีการปรับตัวลงมาอีกก็ไม่ต้องตกใจนะครับใครมีโฮไว้ใครไม่มีก็หาหุ้นดีๆเข้าซื้อช่วงซื้อก็หาจังหวะที่ลบๆเข้าซื้อผมว่าจะเป็น timing ที่คุณอาจจะเป็น value investor สมหวังนะครับหลายๆท่านคือตอนยังไม่มีหุ้นก็อยากเป็น value investor นะครับแต่พอติดเข้าไปแล้วอยากรู้อย่างนี้ ดู VI ไวๆดีกว่าใช่ไหมครับโยนไปซะก็ดีนะครับตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เข้าซื้อหาหุ้นดีๆซื้อมีเยอะเลยครับ
ค่ะ ค่ะหุ้นดีๆที่ว่าพี่กันว่าทยอยหาซื้อได้เป็นพวกตัวไหนยังไงคะ
อย่าง CK ที่เรา recommend กันอยู่ประจำเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ยังคิดว่ายังเป็นหุ้นที่ผมว่ามาดูตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะลืมบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปนะครับบาทแข็งนะครับบาทแข็งเนี่ยแน่นอนกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับคือกลุ่มที่นำเข้าวัตถุดิบเครื่องจักรจากต่างประเทศนะครับหรือมีรายได้เป็นเงินบาทนะครับหรือมีหนี้เป็นเงินเยนถูกไหมครับงั้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสื่อสารกลุ่มเหล็กกลุ่มก่อสร้างกลุ่ม พวกอย่างอะไรดีฮะการบินไทย AOT พวกนี้จะเห็นว่าเขาขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าเขารับเงินเป็นเงินบาทกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนธุรกิจที่ได้เป็นผลลบนะครับ อาจจะเป็นพวกเครื่องหนังสิ่งทอโรงแรมอาหารนะครับ หรือจะเป็นไทยคมนะครับเพราะรับรายได้เป็นดอลลาร์นะครับ
อืม อืม
ไอ้ตรงนี้เรามาดูกลุ่มอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าเวลาบาทอ่อนบาทแข็งเนี่ยใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์นะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนหุ้นรายตัวเนี่ยผมก็ยังมอง CK ต่อเนื่องนะครับ
อืม
อย่าง BECL ก็ยังชอบอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณรถคันแรกนะครับรถคันแรกออกมาเยอะแต่ถนนมันไม่ค่อยมีให้วิ่งนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
รถเยอะถนนไม่ค่อยมีก็ต้องไปวิ่งทางด่วนกันนะนั้นน่าจะเป็น concept ที่ดีนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ยังน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
นะครับQ House เองนะครับ เข้ากลุ่มอย่าง Q House เนี่ยยอด presale ก็ดีมากเพิ่มดีมากนะครับทั้งบ้านทั้งแนวราบคอนโดเลยนะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายให้ไว้5 บาท
ค่ะ Q House นะคะ
Q House ครับ
เคยขึ้นไปถึงไหมคะตัว
ฉะนั้นเนี่ย
Q House
พอดีผมไม่ได้มีกราฟดูแต่ไม
อื่ ม
แน่ใจครับ อันนี้ไม่แน่ใจ
ค่ะค่ะอืม
ต้องอาจจะต้องเปิดดูในเครื่องนิดนึง
ค่ะค่ะ
ครับแต่คือเราจะบอกว่าหุ้นตัวไหนที่ลงแรงๆเนี่ยครับเราไม่ต้องไปอย่าบางหลายๆคนนะครับ
อืม ไป
เตือนนิดนึงหุ้นลงแรงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านก็กะจะ wait ถูกไหมครับ สมมติท่านซื้อไว้10 บาทนะครับ ลงมา7 บาทท่านก็ wait พอ wait ไปเนี่ยมันก็จะราคากลางมันก็จะประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
อืม
8.50 บาทถูกไหมครับ
ค่ะ
พอขึ้นไปถึง8ใกล้ๆจะ8 บาทท่านก็ไม่ขายนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงทุนนะครับฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง
ค่ะ
wait ลงมาเนี่ยสู้ไปซื้ออีกหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ราคา7 บาท แล้วขึ้นเด้งขึ้นไป8
อ๋อ
บาท แล้วท่านขายก็จะได้ feeling ที่ดีกว่าอีก
ได้ percentage ที่ดีกว่า
นะครับ ใช่ครับเปอร์เซ็นต์อาจจะเท่าๆกันนะแต่ feeling ไม่เหมือนกัน พอเป็นหุ้นตัวเดิมท่านจะไม่ขายไงเพราะมันยังไม่กำไร
feeling อ๋อค่ะ
นะครับแต่เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งท่านอาจจะดูดีกว่างั้นถ้าช่วงที่ตลาดเป็นอย่างเงี้ยผมว่าอย่าลงมาอย่าซื้อถัวเลย
ค่ะ ก็ไปเลือกหุ้นที่ดีๆไปก็ว่าไปใช่ไหมคะสวิตช์หุ้นไปอย่าไปถัวตัวเดิมเป็นหุ้นที่ดีอย่างเช่นพวกเคบงเคแบงก์ก็ถัวไป
จ้องหาหุ้นใหม่ ใช่ครับหาหุ้น ใช่ใช่ครับใช่ก็ช่วงนี้เนี่ยผมว่าหุ้นดีๆมีเยอะนะเวลาลงมาเนี่ยโอ้โห
อืมค่ะ
แต่อย่างที่เข้าใจนะครับพอลงมาทุกคนก็ขวัญแบบหายหมดนะครับ
ค่ะ
พอลงมา1,400กว่าเขาเรียกว่ากระเจิงเลยแหละนะฮะแต่2
เอ๊ะ พี่กัน
วันนี้ลืมแล้วลืมแล้วทุกคนบอกคุณม่อนนิดนึงว่าจำได้ไหมครับ หลาย ๆ ท่านพูดบอกว่าสงสัยหุ้นจะตกเพราะมีวันหยุดยาว
ค่ะ ค่ะกลับไม่ตก
นะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วนะครับ จะหยุดยาวแล้ว หุ้นขึ้นนะครับฉะนั้นในบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเอาผลมาอธิบายเหตุมากไปหน่อยเท่านั้นเอง
อืม เสมอไม่ได้ใช่ไหมฮะข้อมูล
นะครับ ใช่ครับใช่
ไม่มีอะไรตรง100%ตลอดเวลา
ครับเกาหลีก็ยังพึ่มๆอยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
นอกจากหุ้น CK ในกลุ่มของก่อสร้างแล้วก็เมื่อกี้พี่การให้กลุ่มรับเหมาเอ้ยไม่ขอโทษค่ะกลุ่มอสังหาคือ Q House เป้าหมายราคา5บาท
ครับ ครับ
กลุ่มอื่นๆอ๋อครบแล้ว 3ค่ะ
กลุ่มอื่นๆก็เอาสักเอาที่จริงกลุ่มอื่นก็ยังมีนะครับ
ค่ะ
พอดีให้ไม่ใช่สองสามหุ้นเนี่ยครับให้เอาให้นักลงทุนจะได้ศึกษาชัดๆพอแล้วผมว่า
ค่ะ อืมค่ะแล้วมัน
เดี๋ยวให้เยอะไปจะกลายเป็นกองทุนซะนะครับ
ค่ะ มันมีหุ้นตัวนึงเคยแนะนำนักลงทุนมาสม่ำเสมอ นั่นก็คือหุ้น
ครับ
BTS หุ้น BTS ตอนที่ตลาดตกหนักในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาหุ้นไม่ได้ปรับตัวลดลง แต่เมื่อตลาดเด้งกลับมาราคาหุ้น
ครับ
BTS กลับย่อนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
หุ้นตัวนี้เป็นยังไงต่อ
ก็อาจจะเป็นคือ BTS เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ Sell on Fact ก็เป็นไปได้นะครับที่กองทุนเริ่มจะขายได้ตอนนั้นเราก็เก็งกันว่าถ้ากองทุนขายได้เมื่อไหร่หุ้นก็จะขึ้นนะครับทุกคนก็สะสมกำลังตรงนั้นไว้เยอะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับและในช่วงต้นนี้อาจจะเข้าใกล้หามูลค่าที่แท้จริงแล้วก็ในเมื่อหุ้นอีกอย่างหนึ่งนี่ครับหุ้นตกไปนี่ไม่ตกมันก็อย่างว่าไม่มีใครเข้าไปช้อนนะครับ
ก็ ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็มีใครช้อนใครตบใครตีไม่มีใครเทรด
ครับ
มีใคร ยืนหรือเปล่าแต่ว่าหุ้น BTS นี้ พี่การให้ราคาเป้าหมายคือ10 บาท
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็ใกล้เป้าหมายก็เลยปรับไปหาตัวอื่นที่อัพไซด์มากกว่า
ใช่ upside อย่างที่ผมบอกครับ CK ราคาเป้าหมายคือหมายถึงว่าราคาพื้นฐานนะครับ36 บาทอู้ลงไปได้ยังไง26
อืม ค่ะ
10
อ๋อค่ะ อืมอืม
นะครับมันก็มีหุ้นดีๆที่ให้เขาซื้อเยอะวันนี้ก็เด้งมาแรงแล้วรู้สึกจะ24แล้วมั้งนะครับ
ค่ะแล้วหุ้นกลุ่มสื่อสารล่ะคะที่คุณกันเคยแนะนำไว้ยังแนะนำแบบไหนต่อคะ
ก็ยังแนะนำต่อครับคือหุ้นสื่อสารเนี่ยก็เหมาะกับการที่เราพูดกันนะครับตอนหุ้นตกขายทองออกมาก็ไม่รู้เอาเงินไว้ไว้ไหนก็ไปพักที่หุ้นสื่อสารซึ่งเป็นหุ้น defensive นะครับเป็นหุ้นที่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
fundamental ดีนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรมี dividend ใช้ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าบางคนอาจจะไปพูดถึงเรื่องว่าคนที่จะ
ค่ะ
launch 3G ได้แต่อย่าลืมว่าการ launch 3G ได้คนแรกก็ค่าเสื่อมค่าดอกเบี้ยจ่ายก็มาคนแรกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่ต้องดูเหมือนกัน
ค่าใช้จ่ายตามอืม
ใช่ใช่ครับใช่
อืมอืมค่ะค่ะค่ะ
ครับน่าจะเป็นช่วงดีครับถ้าลงมาก็ยังหาโอกาสเข้าซื้อครับ
จริงๆแล้ว ก็คือซื้อก่อนที่จะปิดสงกรานต์เหรอคะ
ก็ถ้าไม่ลบไม่ซื้อครับถ้าไม่ลบไม่ซื้อ
อ๋อถ้าไม่ลบยิ่งซื้อ
หมายถึงหุ้นลบนะครับไม่ใช่เกาหลีนะครับถ้าหุ้นไม่ลงมาแดงไม่ซื้อ
<laughs> ถ้าหุ้นไทย ก็คือวันจันทร์เราหยุดไงฮะก็เลยเอ๊ะนี่พฤหัสศุกร์แล้วเราไม่ได้ทยอยขายเหรอคะ
ก็ขึ้นมาก็ขายครับก็ควรจะต้องขายครับ
อ๋อ
ขึ้นมาก็ขึ้นมาก็ขายไปแต่บางครั้งจะถือยาวก็ถือได้ครับแน่นอนใครอยากเล่นสงกรานต์มีความสุขก็โอพอร์ตนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะไม่อยากถือพอร์ตไปเที่ยวด้วยนะ
ใช่ใช่
กลัวร้อนลนร้อนลนตลอดเวลานะคะน้ำไม่ฉ่ำใจนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเล่นน้ำไม่ฉ่ำใจด้วยวิ่งขึ้นอะไรรถกระบะก็ไม่ได้นะครับก็ต้อง
อืม
อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นน้ำกันใหม่
อ๋อตามกฎหมายไม่ให้ขึ้นรถกระบะละ
<laughs> ไม่รู้ต้องไปนั่งอะไรแทนนะตอนนี้
<laughs> ค่ะค่ะก็สบายใจสำหรับตลาดหุ้นไทยก่อนสงกรานต์นะคะ
ครับครับ
อืม
ก็ขอนะครับขออวยพรท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเดินทางปลอดภัยไปหาใครไปหาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ให้มีความสุขกันมากๆใครอยู่กรุงเทพก็มีความสุขใครไปต่างประเทศก็ขอให้มีความสุขนะครับเปิดมาขอให้เขียวตั้งกระดานครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ